ราคาทองวันนี้ 24 ตุลาคม 2567 ร่วงแรงมาก หลังพุ่งขึ้นต่อเนื่องรีบตัดสินใจเลย สมาคมค้าทองคำเผยราคาทองวันนี้ร่วงแรงมากหลังพุ่งขึ้นต่อเนื่องเทียบราคาปิดวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยทองรูปพรรณขายออกบาทละ 44,100 บาท ราคาทองคำประจำวันที่ 24 ตุลาคม 2567 ปรับลดลง 300 บาทเปรียบเทียบกับราคาสุดท้ายของวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยทองรูปพรรณขายออกที่บาทละ 44,100 บาทอ้างอิงข้อมูลล่าสุดจากสมาคมค้าทองคำที่เผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์เมื่อเวลา 9:06 น.ที่ผ่านมา ประกาศครั้งที่ 1 ทองแท่ง รับซื้อบาทละ 43,500 บาท ขายออกบาทละ 43,600 บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ 42,720.88 บาท ขายออกบาทละ 44,100 บาท อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ข่าวสด